มูลเหตุแห่งการวิวาท ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การหมางกัน การทะเลาะกัน การแก่งแย่ง และการวิวาทกันเกิดขึ้นในสงฆ์ ซึ่งเป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่สำราญ อุบาลี ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่ใช่ธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าไม่ใช่วินัย ย่อมแสดงสิ่งอันตถาคตไม่ได้ภาสิตไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตได้ภาสิตไว้ ได้กล่าวไว้ ย่อมแสดงสิ่งอันตถาคตได้ภาสิตไว้ ได้กล่าวไว้ ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิตไว้ ไม่ได้กล่าวไว้ ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมา ว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตบัญญัติไว้ ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้ ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ อุบาลี เหล่านี้แล เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้การหมางกัน การทะเลาะกัน การแก่งแย่ง และการวิวาทกันเกิดขึ้นในสงฆ์ ซึ่งเป็นเหตุให้ภิกษุทั้งหลายอยู่ไม่สำรวม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มูลเหตุแห่งการวิวาทมีเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า อุบาลี มูลเหตุแห่งการวิวาท10 ประการเหล่านี้มีอยู่10 ประการคือ อุบาลี ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมว่าเป็นธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าไม่ใช่ธรรม ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่ใช่วินัยว่าเป็นวินัย ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ว่าตถาคตบัญญัติไว้ ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติไว้ ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ อุบาลี เหล่านี้แล มูลเหตุแห่งการวิวาท10 ประการ